สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้คุณแม่อายุครรภ์28 สัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะสอนนับลูกดิ้นนะคะ การนับลูกดิ้นค่ะ จะทำให้เรารู้ว่าสุขภาพของทารกในครรภ์ของเราดีหรือไม่ค่ะ ซึ่งตั้งแต่ 28 สัปดาห์ขึ้นไป แนะนำให้คุณแม่นับลูกดิ้นทุกวันจนกว่าจะคลอดค่ะ ค่ะ การนับลูกดิ้นค่ะมีหลายรูปแบบนะคะ คุณแม่บางครั้งลูกของเราก็จะดิ้นครั้งเดียวนะคะ อย่างเช่นตึกเดียว ถ้าตึกเดียวเนี่ยนับเป็น1หรือบางทีลูกอาจจะดิ้นเป็นชุดนะคะ ตึกตึกตึกนะคะ ถ้าตึกตึกตึกเนี่ยนับเป็น1เช่นกันค่ะ หรือถ้าลูกเราโก่งตัวนะคะ เรารู้สึกได้ก็นับเป็นลูกดิ้นเช่นกันค่ะ แต่การที่ลูกสะอึกไม่นับเป็นลูกดิ้นนะคะ คุณแม่ การนับลูกดิ้นมี2วิธีนะคะ คุณแม่ คือการนับรายชั่วโมงกับการนับรายวันค่ะ การนับรายชั่วโมงจะแนะนำให้นับหลังทานอาหารนะคะ เพราะว่าหลังทานอาหารส่วนใหญ่ลูกเราก็จะตื่นดี หลังอาหารเช้า หลังอาหารกลางวัน แล้วก็หลังอาหารเย็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หลังอาหารเช้ากินข้าวเสร็จตอน9โมง คุณแม่นับ9โมงถึง10โมง 1ชั่วโมงต้องได้3ครั้งขึ้นไป ถ้าได้น้อยกว่า3ครั้ง คุณแม่นับใหม่ในชั่วโมงต่อไป แบบตั้งใจ ถ้ายังน้อยกว่า3ครั้งอยู่ ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ คือการนับแบบรายวันค่ะ คือนับ 12 ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่เริ่มนับตอน 8 โมงเช้า นับไปจนถึง 2 ทุ่มค่ะ 12 ชั่วโมง ลูกต้องดิ้น 10 ครั้งขึ้นไปค่ะ คุณแม่ ถ้าลูกดิ้นน้อยกว่า 10 ครั้ง ต้องรีบมาโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ คุณแม่ต้องนับลูกดิ้นทุกวันนะคะ จนกว่าจะคลอดสำคัญมากๆค่ะ